อันนี้กำเบอร์แหมมูนะครับนี่กำเบอร์เหลือง กำเบอร์เหลืองนักขนาดครับ ตะกี้มันอยู่ในหันเป็นเกาะเป็นมูเนาะ เออตอนนี้เขาผมได้ขึ้นไปสักเตือนแล้วลองเข้าไปเนาะ เออกระเบื้องเหลืองๆนักขนาดครับ เป็นมูเป็นซิบเป็นซาวเลย อันนี้ห้วยปางป่วยจำได้ละ ห้วยหัวนาแต่ว่าแยกห้วยปางป่วยตอนนี้ ได้จะขึ้นไปที่ห้วยหน่วยบะซ่านหลวงน้ำบ่อฮูเนาะ คาดนี้มันหันหงห้อยไว้ก่อนน้ำบ่อฮูนี่
ผมมาละตายนะผมมาละ
นะ
แต่ก่อนมันอยู่เนี่ย
แล้วนี่เขาเก็บดอกไปวัดบ่ <laughs> ดอกได้สีชมพูครับ ดอกที่มันสอบไปวัดเพราะมันออกคนเดียวมัน ย่านน้ำบ่อฮูห้วยปางป่วย ปะป่าบหิน วันที่ฝนตกน้ำนองนะ โอ้มันคุทรายลงมาขนาดนักเลย มันมาทรายลงไปทางหลุมนักขนาด ถ้าปีไหนฝนตกน้ำนองอย่างนั้นเนี่ยมันจะ กลายเป็นสร้างควะ
ไปดูแม่หัวตัวแปลงเงินถามแม่ไหนเนี่ย ถามแม่
ฝ่ายแม่วะนั่น
ตัวแปลงก็แม่ที่คิวเนี่ยถามแม่
ปุ่นจะใกล้ๆบนปุ่น
โอ้โห
ที่แปลงวันนั่นนะที่คลิปวันนั่นนะ
ยามได้หนาวหนาวอ่ะยามเป็นมีน้ำไหลเรื่อยๆเขาแปลงก็ได้เหมาะเนี่ยจริงๆจริงๆเลย
มันมันเป็นไหลที่ที่ตายแล้ว
อืมว่าจะยิงกันไปบ่หาบนนี่ เหมาะขนาดสถานที่
ที่เราชาติบอกแพ้ให้เจ็บอยู่
ที่ได้หามที่ไหน
จีนี่ครับ
รู้รู้หาหาเลยครับ
<laughs> จีนี่มันดีกินแล้ว มันมีต้นไม้หลายอย่างครับในป่านะแต่ว่าก็ต้องหู้นะอันไหนกินได้มันได้เนาะ
อ่า
ไปกินไปเลยก็มันจะได้นะครับ <laughs> กินไปเลยก็ไม่ได้พลิกบ้านนะครับพลิกบ้านเก่า
เขาสูตรทำนี่มงเลย
<laughs> โอ้แต่มันนี่น้ำพาไปหินลงมาพอแล้ว
โอ้
หินคว้าใหญ่เลย
แต่นั่นพูดนั่นทากัน
โมงใหญ่เลย
เข้าแบบนี้ละ
ฮะ
เพื่อเพื่อกินเนี่ยเลย
ฮะบ่เอาบ่เอาบ่ซ่านหลวมบ่ซ่านเหลืองแล้วเหรอ
เนาะแบบตามนี้แล้วว่าเขากินแล้ว
เดี๋ยวไปกินปุ่นอันนี้เหมาะดีด่ะ
นี่ก็ปลามันเห็น
<laughs> เอาแล้วครับเขาจะย่างกินข้าวตอนกันตั้งนี่เหรอครับ
ได้ดีกว่า
เปิ้งใจคว้านี่กัน
พอไปเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเห็นไปนี่บำบัดนี่
จะได้กินข้าวลำ ดังไฟก่อนวันนี้ดังไฟก่อน <laughs>
แล้วก็ดูน้ำไหลขึ้นอะไรเยอะ
อ่า
ชาตินี้มันเก่งนะ
เนาะ เวลาพักยกกันละเดี๋ยวไปซ่อมไม่แห้งให้
ไปนะ
เดี๋ยวนี้แล้วเนี่ย
อ่าครับมาจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวจะกินข้าวตอนกันเนาะ เอ๊ะ